สวัสดีครับพี่น้อง ฝนตกแฮงแฮงเมื่อคืน แต่หัวแลงเลยค่ะ บ่ได้อาบฮอดน้ำค่ะเมื่อคืนนี่ ฝนตกแฮงและหนาว พาย่างเลาะทุ่งนานะคะ ย่างเลาะทุ่งนาออกกำลังกายนำ สูบอากาศบริสุทธิ์นะ ฝนตกแฮงขนาดคืนนี้ อื้อ น้ำเต็มไฮ่เต็มคันเบิดแล้วบัดนี้ คือยามนาเนี่ยพี่น้องเอ้ย บัดนี้นะ เหมือนยามนาเด้บัดนี้เด้ ซ้ำสิดำบัดนี้น้ำ ผู้ใดบ่ทันแล้ว ฮวกแฮงก็จะวิ่ง หอยก็บ่มีบ่ หาย่างเบิ่งหอย พ่อน้องบัวตัดแล้ว ตัดแล้ว ตัดแล้ว ตัดหมดแล้วข้าว ตัดเบิดแล้ว ตัดก็พอดีเลยฝนมาใส่แล้ว ตัดหมดแล้ว กำลังมันสิขึ้นใหม่ บรรยากาศเขียวขจีไปหมดแล้วทีนี้ มันก็ตัด ตัดใหม่ ตัดใหม่ๆ มันก็กำลังจะขึ้น อืม อากาศสดชื่นจังเลย แนมหาหอยก็บ่เห็นหอย อันนี้ตัด อันนี้ตัดเมื่อวานเนี่ย อืม ตัดเมื่อวานนี่อันนี้นะ ตัดหมดแล้ว ก็มันจะมีหมกหอยใต้ไว้แถวน้ำไหลนี่ เขียวชอุ่มหมดแล้ว ตัดหมดเลยนี่ โอ้ย ยังฝั่งนี้นี่วะ ฝั่งนี้ยังไม่ทันตัด ฝั่งนี้ยังไม่ตัด เหลือแต่นี่ เหลือกิจงานนี้ลงมานี่ ยังไม่ตัดเลย ยังไม่ตัดเลย ฝั่งนี้ตัดฮอดให้นี่เนาะโอ้ยังบ่หลายเนี่ยยังไม่เยอะกระสอบอีสางอันนี้กระสอบอีหยังวะฝุ่นกระสอบฝุ่นกระสอบขี้วัวกระสอบขี้วัวอะไรวะแต่โดนหรอวะก็ว่ากระสอบอีหยังกระสอบอีหยังกระสอบขี้วัวนี่วะโอ้ขาวเขียวหมดแล้วบัดนี้บรรยากาศมันก็โอเคนะคล้ายที่ทุ่งนา รอบๆทุ่งนาค่ะโอ้ยหมดคันมองน้ำโลดก็บ่มีหอยไต่เลยหอยโข่งก็บ่มีข้าวยังน้อยหอยโข่งหลายหลายหาจับหอยโข่งต้มก็บ่มีย่างออกกำลังกายยามมื้อเช้าพี่น้องเอ้ยสูดอากาศยามเช้าเช้า อืม ข้าวมันถูกแดดแล้วมันก็ลั่ง มันบ่ค่อยขึ้น ตัดแล้วมันก็สิเดิบไปละบัดนี้ ดำใส่ก้อนก็บ่แม่นว่าสิดีนะคะ ดำใส่ก้อนก็โดนแดด หัดแดดหิงแดด นั่นก็ลั่งก็บ่ขึ้นอีก อืม สูบอากาศบริสุทธิ์มันเต็มปอดก็แล้วก็ขึ้น เพราะว่ามื้อนี้ยังฝนสิมาอยู่เด้อนี่ ฟ้ายังครึ้มค่ะ แต่ยามกลางเว็นบ่ค่อยตก มันตกแต่ยามกลางคืนค่ะ โอ้ แต่ค่ำมาแล้วก็จาดมาเลยค่ะ ตกแฮงอีหลีเราเมื่อคืนนี่แฮงแฮงแล้วก็บ่มีลมพร้อม รอบรอบรอบทุ่งนา สวยงามตามท้องเรื่อง พี่น้องคะคลิปก็สิฝากไว้ส่ำนี้เลยเด้อจ้า เอามาย่างออกกำลังกายซื่อๆล่ะค่ะ พามาเลาะทุ่งนาเฉยๆนะคะวันนี้ ขอบคุณเด้อค่ะ ที่เข้ามาเบิ่งมาชมเด้อค่ะ ขอบคุณที่ไม่ข้ามโฆษณานะคะ ไปหาอาบน้ำก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ